สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยนะคะ รู้สึกว่าขี้ตาออก เยอะมากเลยนะคะ ที่หางตาหัวตานะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้กินตัวนี้ไป นะคะ นี่เลยนะคะ ALUZO Lutein Berry นะคะ ทานตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าก่อนนอนก็ดีนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการ บำรุงสายตาค่ะ ชะลอความเสื่อมของสายตานะคะ เพราะมีสารอาหารเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะจาก ซีบัคทอนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสารสกัดลูทีนนะคะ จากดอกดาวเรืองด้วยที่เข้มข้นมากๆนะคะ ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อมนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะ จากจอมือถือหรือจอคอมพิวเตอร์นะคะ และยังสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวนก นกจะใช้คำนี้นะ คือมันเข้าใจง่ายว่าช่วยผลัดเซลล์ที่ตายไปแล้วอะค่ะ หรือว่าเซลล์เสื่อมในดวงตาของเราเนี่ยออกมา หรือว่าหากหากว่ามีฝุ่นละอองสิ่งสกปรกที่ตกค้างค่ะ เขาก็จะผลักออกมาเป็นขี้ตารอบๆดวงตาในตอนเช้าให้เราได้ด้วยนะคะ แถมยังมีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย เก้า ชนิดในเม็ดซอฟท์เจลเดียวนะคะ ซึ่งแน่นมากๆนะคะ ไม่เห็นฟองอากาศเลยแหละนะ มาแบบเต็มๆ คับๆเม็ดนะคะ ช่วยดูแลสายตานะคะ รวมถึงมีสารสกัดที่มากมายค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแฟลกนะคะ น้ำมันเป็นแฟลกธรรมชาตินะคะ ก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสารอาหารที่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีโคเอนไซม์ คิวเท็นด้วยนะคะ รวมถึงมีลูทีนเข้มข้นอีกนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ นอกจากว่าสารสกัดจากดอกดอกดาวเรืองแล้วนะคะ แล้วก็มีเมล็ดองุ่นธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นนะคะ ที่ช่วยต้านนะคะ มะเร็งได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมได้อย่างดีมากๆเลย แถมสารอาหารเหล่านี้นะ ยังสามารถช่วยในเรื่องของต้านอาการอักเสบได้ดีค่ะ ต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ หรือว่ามีอาการแพ้ใดๆเกี่ยวกับสายตา สามารถที่ชะลอความเสื่อมได้และสามารถที่จะช่วยทำให้ตาเราใสขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ สายตาเราดีขึ้นนะคะ มองอะไรก็ชัดเจนขึ้นหลายคนนะคะ ที่มองกลางคืนไม่เห็นนะคะ หลายคนเนี่ย จากที่ต้องขับรถนะคะ เป็นอาชีพนะ ไม่สามารถขับรถได้เพราะใช้สายตาจนสายตานี้พร่ามัวไปหมดแล้วนะคะ พอมาใช้ ALUZO Lutein Berry นะคะ เพียงแค่ไม่ บางคนเนี่ยใช้แค่แผงเดียวก็เห็นผลแล้ว บางคนแค่เม็ดเดียวนะคะ อาการไม่เยอะก็เห็นผลแล้วนะคะ พูดมาซะยืดยาว ใครสนใจนะคะ รีบไปตาม รีบไปจับจอง รีบไปจอง รีบไปซื้อเลยนะคะ ใครที่ส่งคลิปให้ ติดต่อแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะ นกบอกเลยว่าอย่าพลาดโอกาสนี้มากๆเลยนะคะ ที่จะดูแลสายตาเพราะเรามีดวงตาแค่คู่เดียว อย่ารอให้เสื่อมแล้วค่อยไปรักษานะคะ เรามีวิธีในการชะลอความเสื่อม แล้วก็ทำให้สายตาเราอยู่คู่กับเราไปนานๆค่ะ